เนาะข้าวเผ็ดเพชรชักจงสักย่าทหารแต่ข้าวตะกี้เนาะข้าวตะกี้ใส่ในปลาในดงบ่นปลาในดงตะกี้นะทุ่นแล้วเย็นเย็นอยู่กองวิ่งอยู่หาหน่วยหมดเลยก่อนนอากาศมันเป็นช่องพายได้ประเทศลาวคนถูกยุ่งถูกยิ่งเหมือนจ็ไปเบิ่งบ่ไปแล้วของของไปทหารเนาะไปทหารเนาะไปทหารไปเลยแต่สมัยนันเจ้าสมหวงถูกขุนถูกยิ่งตุ้มนี่เล่นหา อีพอเลยเนาะแม่แหละไปไปไปด้วนด้วนบ่อยแผ็ดน้ามอแหลเผ็ดน้มอเป็นขูเบงผูแยงขิมลูกปืนออกเนาะขิมลูกปืนออกเผ็ดมัดแนวลูกาตัดแกะใช้ไม้กอนจะข่าวทหารจะข้าวมกี้ขววนกานะ พอ่อลูกนี่เนาะดอ้องวยกำลังเป็นพ่อให้ลูกก่อนอยู่พี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีดยโดยสบายดีเด้อป้าลุงสบายดีกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเพื่อนกันวัดสุขูสุคนพี่น้องเลยพอ่พอพบเจอกันอีกแล้วกับบาบุญซาละวันเด้อพี่น้องเด้อเอ้าพอ่พอพบเจอกับบาบุญมาหนี้กับพี่น้องเลยกับบรรยากาศยาม เที่ยงเที่ยงพี่น้องเลยเนาะแดดอ่าเซิงกลางหัวเลยพี่น้องเลยอ่าก็เป็นมือที่สองของปีใหม่พี่น้องเลยเนาะเนาะพี่น้องเลยครับเป็นทังไดดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็สุขสุขคนในครอบนี่ครัวพากันพาลูกพาเต้าพาครอบไปครัวไปเที่ยวจังไดดีปีใหม่นี่พี่น้องเลยเนาะอยู่ดีมีแห้งกันอยู่บ่พี่น้องเลยเนาะเอาสามมือนี่กาบวุ้นกับเปิดกล้องมากกับอยู่กับลูกสาวกับน้องนิ้วคือเก่าพี่น้องเลยยังมาดอกก็อยากไปงานทางใดมือนนี่กาอย่างยู่ใน อาแะกรอกบ,บ้านโคกไงเนาะพี่น้องเลยกาพอดีมนีบาบุญกะสีมาเฮือนทางพอหักของบาบุญสารวันเนาะที่เพันเป็นผู้มีประคุณอ่าที่มาเลี้ยงดูน้ำบาบุญสารวันจะข้าวกี่พี่น้องเยเนาะตั้งใจบาบุญนี่ยังบ่เคยอ่าหูจักที่ไปที่มาในสวัสดิเขตเนาะจะอ่าเป็นคนไหวไงมาบุญเป็นคนไกลบ้านไกลเมืองเนาะกาหมีแต่ทั้งพ่อ หากขึมาบุญเนี่ยประตูพ่อพงเนาะพี่นางพ่อเพชรเนาะซื้อเพิ่นกับพ่อเพชรพี่นางเลยกะม่ได้เพิ่นนั่นแหละเนาะก็อ่ายว้ไงก็หาเลี้ยงไว้ไงใช่เนาะกะเป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นเลยพี่นางเลยเนาะตอนแต่งดองแม่นนางนิ้วกะนี่แหละอยูุนิจัดยูุนิเฮือนยุนิสานเพิ่นนี่แหละพี่นางเลยเนาะเอาไผ่มาขึ้นเฮือนกับขึ้นเฮือนทั้งพ่อพิ่นนี่แหละทั้งแม่นนางนิ้วกันก็เลยนับชื่อคนเป็นพ่อมาเลยจำเลยเนาะพ่อแท้ๆขึ้มาบุญเพิ่นกับฝากเนาะ นำพอวหักนี่ฝากไปเด้อเป็นลูกเป็นเจ้าาสันเป็น,น,นะอะไรเนาะก็เลยนับชื่อคนมาโดยตลอดเป็นอยะไรคนกับเป็นภูมิพุกมาบุญครูหนึงเนาะให้เขาให้น้ามาบุญตลอดเป็นอะไรเนาะหาสาเก็เลยมนีมาบุญกะสีมาเอาของคนปีใหม่นเนาะเล็กๆหน่อยน้ำมาบุญสารวัตรนี่แหละอ่าเป็นน้ำผักน้ำแรงอ่าเงินดำกำเดือนของมาบุญอะไรเป็นอะไรเลยกะบมูลุ่มบัวลายแต่ว่ามาบุญกะ กูมีพระคุณเข้ามาบุญกะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดบุญคิดเห็นคนที่มี้พระคุณกับบุญบุญกับเก็บไว้ในใจเนาะถ้าไม่แต่ในเนื่องโอกาสมืองานงามยำดีเนาะปีใหม่บอลทุกอย่างนี่พี่น้องเลยสิ้นปีสงการเนาะเอากระมาให้ของขวัญเพลินเนาะเพื่อตอบแทนบุญคุณเนาะเล็กไปนหน่อยพี่น้องเลยเป็นน้ำจิตน้ำใจความบุญสารวันเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเป็นกะหาไปโซนสงการพี่น้องเลยว่าเมบุน ถ้าเป็นแบบไดเนาก็ผูกช่งแบบไดขาแก่ํำไดพี่น้องเลยเนาะไปักไป m ดกันน้องเนาะไปมานี่ยนั่งไปไปไปผุน่ะสองเท้านั่งคอยแล้วสอเท้านั่งค่อยแล้ว เ้ยสบายดีเด้อดีเยนั่งไปน้อั่งคอยลกคอยเท้าจะเ้าเลยละเลย้าางหนก็ได้อเยเ้เลสดี่อตัวลูกสบายดีลูกเยอยู่ดแมงเลยลูกเลยส้าดีเนเ้าเด้อลูกเดยน่งไปกันเอพ่อ ของบาบุญเนาะทีิว่าตะกี้กติว่าขอแห้งทีิว่าทั้งบาบุญน่ะเดี๋ยวเราพี่น้องฟังนะพี่น้องเลยเนาะทีิว่าเรรยากาศได้หนังบาบุญเนี่ยเป็นลูกเป็นเต้าเนาะบาบุญกันหนังพอเป็นพอพี่น้องเลยเนาะจังลูกตัวเองขอแท้งนะเพราะรา้าเป็นกี้กันไม่ได้เพิ่นอะพี่น้องเลยเบิ้งบาบุญครับเป็นลูกเป็นเต้าแข็งแขอเบิ้งขอเบิ้ง ตะกี้วุ่นว่ามื้อนี้นักเข้าน้ําซาปลากินเพิ่นก็ย่อให้กินพี่น้องเลยเนาะตะกี้จักบริจาคก็วุ่นมาได้ไสลพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ย่อเข้าให้กินโลดเนาะยกอ่าหลายานพี่พี่น้องเลยกอ่าวุ่นกคนไกลบ้านไกลเมืองเนาะมาอยู่นําเพิ่นกเมืองคือเป็นลูกเ่าเลยพี่น้องเลยเนาะพงลูกเา แค่คือการก็นับถือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเต้าทำลูกออกนับเมิ่อต้อมาทำลูกลาูเรื่องมาบนการกันอะพอมีลูกจกค้นกับว่มีลูก8ดคนทั้งแต้คนี่แปดคนทางลูกมีแตู่้ช่าไนเลยบุช่าบุช่าเลยแต่คน ดูมีแต่ผู้ชายเวิรพี่น้องเลยเพื่อนกันเลยมาพ่อผู้นี้ครับลูกหลานกับผู้ชายอีกเลยแก้วแววตาพระเวบรรทาราตีจสวันบาบุญเลยมีแต่นามไซ้หมดเลยพี่น้องเลยไซ้กันมดเลยเลยที่ตรงนี้มันรังขังยาพี่นงมานั่ง่าล mà nằm phi nông phải sai cặp phải nằm đó phải nằm đã sao, sao, sao đi sao điều dại dỗi nhảy winner năm mươi tuổi yêu phi nông rồi, phà phà mấy năm mươi tuổi cứ cao phi nông rồi mới được đấy rồi, u năm mươi nhảu rồi, tuổi này là, quăng đã nào mơi đây นี่ดีเขียงบุญวัดชนะฮะใช่ลูกใช้เก่ากันลูกคนกะเป็นในในพี่นังอ่ะเป็นหมอประจำบ้านเป็นแพทย์เป็นแระจำบ้านแพทย์นีเรียนจบมาบ่พอจบมีใบประกาศเรียบร้อยีใบประกาศเรียบร้อยแต่ว่าชั้นต้นชั้นต้นเนาะเม่ได้อยู่ชั้นกลางชั้นสูงชั้นต้นจะสมัยพุ่นลหละสมัยทหารบอกอิสรล่ะสมัยปปออ่ะป่๊อใชอิสระอยู่ฮานอยอยู่ฟรองวิง แต่เนาะข้าเผ็ดเผ็ดชักโยงสักยหญทหารใส่ข้าวตะกี้เนาะใส่ในปาลิดงบ่เนปานุนดงตะกี้นะคุณแล้เรียนเรียนอยู่กองวิ่งอยู่ฮานอยเั็นแล้วก่อนนอากาศมันเป็นช่องพายเด้ประเทศลาวคนถูกโยงถูกยิงเหมือนจ้าก็ไปเบิังบ่ไปแล้วของของไปทหารเนาะไปทหารเนาะไปทหารไปเลยแต่สมัยเอีนเจ้าสมารวงศ์ถูกคุกเพราะฉันนะเหมือนธรรมดาที่เจ้าสมารวง สิพาน้องวงติดคุกน้องเห็นเนาะจับแต่สมัยก่อนเห็นได้พุ่นละจนอยากลืมพุ่นละเรื่องเาโดยตอนนี้จักปีแล้วปูเจ้า77เข้ามื้อนี้ละ2 77เข้าแต่ว่าอันสายตานี่ยังดีดีก็ดีพบเบิ่งได้สังเกตยังได้อยู่กคืนน่ะอพุ่นพี่น้องเอ้ยสายตาเพิ่นยังดีอยู่ขอน้ําเกลือก็ได้พี่น้องเกลือคนมื้อนี้ก คนในบ้านในเมืองนี then, hey, ่เก็บไข่มานนี่มแลนมาตลอดเลยซักจุกไข่มันเลยมนขำมันช right. un ู้อาอยู่หมันขันยนอยู่น้ำหลุกน้ำรานสิแล้วอยู่เป็นโฮมพ่อโฮมไส้ให้ลูกรานไปแบบนี้ตลอดไปเด้อเนาะทั้งปูทั้งาเหมือนแล้วเหมือนไหลเติมเลยแต่เขาแต่กี้นะแต่เข้าเป็นเพ็บชงบ้านกับมาอยู่สั่งของพอยู่พี่กบโอ้ยสามชิบกว่าปีละชี้ชิบกว่าปีแล้วสั่งพออยู่บ้านโคกไง แต่เราประวัติเรื่องเก่านี่ยก็ย่สมควรเก่าแล้ว <c oughs> จนเราพบเป็นข้อมพันไปแล้ว <c oughs> แต่สมัยตั้งสถานีอยู่ข้างไข่โดยอยู่ข้างไข่อยู่ตรงไอหินตรงไอหินคุณไปเอาอยู่บดแหละแถวเชียงขวางทางเห็นแถวพุชเลีแถวสัาเหนือก่อนจะถึงซัมเหนือก็อต้องผ่านฮานอยเช่ปก่อนจะได้หอดซัมเหนือเพราะว่ามันเป็นเป็นแง่เนี่ยฮานอยอยู่ทางกลาง สงครามเรียนน้ำใจยิงวินพูจะไปหอบคนเรียนวินพูคนไปใจเล่นเหือเบนแงจะไหมก่อนว่าเติมแล้วละถือว่าถือยิงตุ่มนี่เล่นหาอีพอเลยเนาะแม่นแหละไปไปไปด้วนด้วนบ่เพลนห้ามอห้าคนห้ามอแกในมอเป็นผู้เบิ่งผู้แยงชิมลูกปืนออกเนาะชิมลูกปืนออกเพชรมัดขึ้นแหน่ลูกผ่าตัดแกใช้ไหมก่อน จะข่าวทหารจะคำตะกี้จะวุ่นกันนะจะวุ่นกันยิ่งแต่พอแต่แม่ลอยฟังหน่อยน้อยตะกี้โอ้ยจูงแขนลูกแล่นพี่น้อะไน้อยจะข่าวจะข่าวตะกี้เหมือนบนห้องพวกไอ้น้องเนาะอิสระอิสระเงินปูกรับกับอยู่แถวนี่ก็ตั้งรัฐบาลประชาชนซ้ายสมัยเป็นกลางอะกาศเจ้าทานผูมีความคิดตีเด้อทานของลอยหนึ่งกิเวกจันทอก็อยู่ซ้ำเหนือตอนนั้น ความทุกความยากเหตุการปฏิวัติหลายปีเจ้าแล้วเงนธรรมดาคือว่าประสบการณ์ของระพอนี่ว่ดชุดยอดพี่น้องเนาะผ่านปิดบุตรลูกปืนมากกับวันงานเนาะก้มงก้มเนาะจนจะไมยนั้นจนเควนยันยนกแหลย่็เต็มเนยนตนเนาะควนย์แหละคนเจ็บคนเจ็บคนยันเ่ยกับบูพาไปแล้วเนาะ คนขึ้นยนเด้คนขึ้นยนแล้วก็ถือว่ายอดเชือกลงไปลดอ่มันลงมาได้ได้ยนหนันอยู่น้ะปลาน้ำดงแล้วแข็นขึ้นรถแข็นรถยนก็ชักเชือกขืนรถใช่ไหมอืออืคือเรามานเนี้ยคือเอาเบิ่งในหนังในคือเบิ่งในหนังหนังสงครามเนาะแข็นขึ้นแล้วก็เพื่อมันชีบหอดยนหนันมันชักขินเองเพื่อหอดยนกับพุดแล้วไปอะไรดับชาวชามชีบลักพูดนล้วเพื่อหอดยนเติมนึงแล้วใช่ไหมก่อน จลืมนะเกิดใช่พวกเป็นขวามผันหู่ชาวันเดียวไปบ้าอละลายเลเบมือนก่อนมาทั้งท่อแม่บ้านนที่ดังเลยเนาะแม่เือเป็นเมียเนาะเป็นคนในบ้านแล้วด้วแม่ในบ้านในบ้านะมาพวพ่อกันได้ใช่ไห มาผมมาข่อนะจะะไม่ก้อนเผื่อก็ไม่ลูกมีแม่มีลูกไปทัววับผัวนี้ผัวไปประเทศเนาะเพื่อนคุณดกไปกะลิงกะรีดไปบุมาไปนั่นสงคามไปดูลผภาอะ้วททุกอย่างหานผู้มีหน่อยสว่าไนกันไปปฏิการมมีปฏิการก่อนนะจ๊ะผมมีหน่อยสว่นกันอยู่มกนีนะอยู่มกนีนะแล้วก็ไม่ปฏิการแล้วก็ พ่อก็ไปปฏิบัติการนะโมแล้วเลี้ยงลูกปฏิบัติการนี่อผู้เดียวสิเราบ่วัดต่างเราก็ได้ดอกเลี้ยงลูกทุกอย่างอยู่เฮือนไลูก6คนเราก็เออยียังายิงเออ8คน8คนยังนีพอบ่อยู่แล้วก็เลยพ่อแม่ก็เอาดอกู้นี่ะเาให้อืผู้ใหญ่เพิ่นอให้ป้าลเาให ันว่าห้ยก็เลยมักแล้วเอากันมาอยู่เรือนอยู่ชาตน้ำลูกน้ำเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามืดทางได้เรารับตัวเด้อตัวกับอีบับเพิ่นยังพอกับไม่ได้แม่ฮางเนาะแม่ฮักแม่ฮักพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าวุ่นเผยแพ้คลิปนี้ลงไปเนาะแต่ว่าเห็นโจ้ขออนุญาตเนาะทั้งพวกเก่าเห็นอยู่ทั้ง่างประเทศชื่อได้ไม่ได้เนาะพี่น้องเลยเนาะเนาะชื่อได้อยู่เนาะชื่อแม่จอยเนาะ ชื่อแท้ค่ะโบคำมะชื่อแท้ชื่อแท้แม่ะคำมะคำมะเออครัแต่ว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยเราจ้อยจ้อยนะคะแถวจ้อยแถวจ้อยไม่เท่าจ้อยชื่อแท้เนี่ยแ่าคำมาแต่แล้วบดจ้อยมาอยู่น้ำพูนี่แล้วว่าอ้วนนะตะกี้ในเลี้ยงลูกเดี๋ยวเขาจุกเขาแยกจ้อยหาอยู่มากินเลี้ยงลูก เพราะว่าทั้งแม่น้องนิ้วกับพาพื้นห้องแต่ย่าจ้อยพี่น้องยพอ้องนิ้วก็เลยห้องแม่จ้อยเลยไม่ได้ว่าแต่นี่แหละแต่ชิโนกับย่าห้องแม่จ้อยนะจอยเราจะจอยบานนี้มาอยู่พวกแพทย์พวกหมอแบบฉุก nhũ เอาเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นฉุก nhũ เบ่งแยงแข็งขอบหลือเราเขอ้วนแต่เนี่ยแตเลยห้องแม่ชาวจ้อยเลยไม่เท่าไม่เท่าเข้ามาไม่เทาเข้ามาเนาะนี้ครูเฮ็ดใทยเฮ็ดไทยเป็นยุคที่ปีเลยเี่ปีเนี่ย ่เมนต์67ที่ปลายนะ67 67แล้ตากระโบเห็นหุ้งปายในแล้วมัวเมียบด่ยังสู่อันปูบาได้เลยยังสู่เจ็ดสิบปลายบาได้พี่น้องเลยนเลยีได้เห็นเห็นหุงอยู่บดใช้เป็นตรงเป็นตาย ที่เดียวเลยพี่น้องเลยเก็นกว่าันไดแน่แต่สำคัญเนี่ยอยู่ในบทสำคัญนั่นเดี๋ยวพอิ่งกระเป๋าจะบิ่งฮะอยู่ในเสียทาัสและนเลยกระเป๋าพันกันตรงยาไปทางบ้านนัะคืออุปกรณ์เนาะเครื่องกวดคำดันเครื่องกวดคำดันมี่บัสพี่น้องเลยมี่บัสที่อยู่ในบ้านคือกระเป๋าพันกัเป็นขาดเป็นปี่อะไเนาะพี่น้องเลยเนาะคือกวดเบาหวานเลย เพิ่นเดี๋ยอได้พกผ้าไปว่ากระเป๋าแพทย์กระเป๋าหมอได้พี่น้องเลยกระเป๋าผ้าเฮาธรรมดาเลยเลยทั้งปูเพิ่นกันได้เลยขึ้นกวนใช้ล่องล่องครับเพิ่งเขาผ่าข้าปกติอีกปะโอ้เจ้าอย่าล่องนะเพื่อนเจ้าขี่ใช้มาแล้วจอนแขนเชื่อกนี่นี่ตัดเสียบขออนุญาตเดี๋พี่น้องเลยโมเมนต์พี่อยากมากวด้ำเนาหนิไปจ้ะ เลยมันแขงจริงหรือแม่น่เหมนยาาคุบอเองนะจริงอแ่จริงยังแบบตัวอะไรยัอบตัวว่าเอาขวดก็จะเชองกับนีเฉียบไพ่เียบไพแล้วเฉียบไพ่เนาะเียบไเอาทางรองนิ้วพอดีคันบสบายแล้วหนึ่งนี่แลนมหาปูรดพี่น้องเลยบริยานทอดเข้มหลานกันไรปูช่างหอเช่า ผู้นก็บาซักอีกได้ตรงนี้ซักน้ำปู๊ให้หลีกยาบ่ได้เลยอยากเป็นเจ้าเป็นนายอยากไะไรพ้นในท่านอยากถูกอยากห่งอยากเป็นย่างคูยาชาติให้หลีกยาบ่ได้ในโลกเป็นนี่แม่ไทยกะปิที่ได้ข่อยใจสั่นครับเดียวชิบุปกติตอนนี้แล้วเ่าเดือดขาไปหน่อยเลยเดือดแดงเนี้ยนะ เลือดาวเสูงเลือดแดงเืเหนียวพยายามกินน้ำหลายๆเลือดสูงมาน้ำก่อนนเลือดหนึ่งก็เลือดชุ่มเลือดเลือดยังเลือดเหนียวเลือดเหนียวเลือดแดงเยเเหนียวเลือดขาวเลือสูงเลือดขาวไล่กัเลือดแดงธรรมดาเลือดแดงันมีหกม่สี่พันอไยไม่แแ็สามพันปเลือดขาวสูง กินนมม่ได้ขาดวิตามินขาดน้ำชัดเจนเรื่องขึ้นปวดเลือดข้าเลือดหน่อยเบาเบาความด่อความดันแต่ว่าอยากปวดมันบอกแล้วแต่ว่าอยากกวดแต่ว่าหึ่นกระพิดคือเก่าอ่ะนี่ความดันโลนปกติความดันที่จเรียบร้อแต่เวอรใจในบริษัทสมบูรณ์อยากมีแนวคิด ยังมีแนวคิดว่ะเออยังมีแนวคิดคิดแนวพ่อมีแนวคิดเังได้ยังมีแนวคิดังได้ยังมีนี่แหละนเต้นบิตงนจจเต้นหากามาดีัวเต้นเต้นว่ะพจกาิตเนาะมี่แนวคิดเยอวคิดอะอยูมีนะพี่น้าอยแล้ว เลือดเนี้ยวเนาะเลือดเนี้ยวเลือดขาวเน้ยเลือดขาวเนาะเลือดขาวเลือดชุ่มเลือดแดงต้องกินน้ำแดงให้ลายได้ใช่เนาะเออวิตามินจากกากินบมลเลือดเนาะเออบมลเลือดกินน้ำแหละสำคัญแหละกินน้ำให้รายพยายามน้ำแหละจุดนักจะทำเป็นกินเป็นยาเนี่ยกินตอนเช้าคนเท้าขาดน้ำแหละผ้าให้เป็นไปทั้งใหมักเก็บหัวมักเป็นวินขาเท้าขาดน้ำเ่าให้ขาดน้ำ นะี่ครบกันแล้ะโอเคสาี่น้องไงกะนี่แหละนี่พอเป็นแพจมอกันแน่แเลยพี่น้องกันเนาะขนาดวานมาบุญมากอ่ะจมแบบเจ้ากระเพาะหนึ่งัเอาย้าห้งกิโลสามนิดยังห่อไปกินนิดโความแักแพงลูกเนาะเห็นแน่น่นคือเคี่ยวแึ้วเครื่อหนี่ยแก้วหนึ่ยตาเนี่ยแพงกันคือลเนาะ ไปใส่น้ำมากระจงให้ได้อยู่ดีไม่แห้งไปใส่มาใส่เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องโทรหาเลยโดยว่านี่ก็โทรถามจะไปคำว่าแตยันโทรถามนะยันป้าอันผู้น้อยป้าหลานน้อยเพิ่นฟังมกนเนงน้ำลูกเด้อเฮ้ยสาซะพี่น้องเราบุญกะพี่ใหม่นี่พอเราลูกๆกะไม่มียังเนาะมีแต่หมอดของขวัญมอออขขงวัญหพ่เนาะเลย โคงกรพิม่เนาะเนาะเป็นกระเช้าเป็นอะไรเนาะโหามาอืคอยีแห้งดีไมแม้ความเจ็บคอยได้ความไค่ด้เี่บูรณ์บูรณ์แล้วคอยด้วยด้วยทักคอยัแม่ละำคัญแบบีม่แแหละด้วยทำดวยแหละนะีม่แฮงเออเด้ลลูกก็ขออยพรมาใช้พอ่ไี่มี มันเยมันเลแม่ะคอนาแต่ค้ออีอใน่้อนะาปีใหม่นี่แต่จังดีดีนะความเจ็บไม่ได้ความไข้บให้มีนอนเป็นนมโพรมใส่ให้ลูกใร้านให้อนีมันคนนย์นของลูก้องล้านตลอดไปด้าคนยองเด้วแม่ด้กันเนอะนอพรมใส่ให้ลูกในร้านเนอะปากเ้งของตองไปห้กว่าปสดซ่าซึมน่อยหน่อยนะ โมเมนต์นาทานสติกได้เรเขี่ยวมากพี่น้องเลยเดยมาแม่ยาวี่เขี่ยวมาต้อนกับพี่แตงคู้กับหมากน้องหมากเพื่อนเยมาโคราชซิขาดไเลยตัวนี้สานีกางอที่น้องกับน้องโค่อยหักผู้บุญคยเย็นนอกากน้แหละมาพาพีเขาหนักมาหักมาบุญกันนี่คือพอหากขอบแม่ผมมาบุญสารวัต ที <icana S 1> <ส>่มาอย่ในบา้านโขกไงด้วยด้วกัอยู่สละวันกัน Five. เนาะมาอยู่ที่กับวันี้อยู่จักไทยกับมิจฉาพรพอดีกับพูดได้อยู่มังพินพอได้พอนี่ยแตมาอยู่นี่เนียมังพินใช้ปนพุนฮะแต่มาอยู่พี่ว่าชนะขาดได้ห่วงกันอยู่สละวันกับมาห่วงกันอยู่นี้อยู่มังพินก็ได้มาห่วงกันอยู่นี้ว กษัตริย์ตั้งก่อนนะพ่อเนาะวัฒนนาดวงชะตาเห็ุบุญร่วมกันเนาะก่อนพี่ดาวพ่อพ่อกันเห็นไลยคือดูกออกนคว่ารูปอะไรดวงชะตาวัฒนนาของคนโดยเทียนหายวอได้ขัดหายวอได้เอาแต่มันที่เกิดใช้บุญใช้คุณนี่แหละเอาไปนอนจ่าทุกข่าท่าสุปกะ พ่อมอบกระเช้าเนาะให้พ่ออะ้รก็เป็นการขอพ่อจากพ่อแม่เนาะพี่ใหม่พี่เมื่อเนาะทุกๆคนพี่น้องเลยกับบ่าวแต่บ่าวบุญกันแล้วเนาะกพี่ใหม่พี่เมือนมากกับมาหาขอพ่อน้ำพ่อน้ำแม่อยู่ดีมีแห้งเนาะเลยกับพี่น้องเลยมาหาบ่าวแต่บ่าวทั้งบ่าวรวยเลยบ่าแต่แของบ่าวบุญกับอยู่ใกล้พี่น้องเลยเนาะอยู่ซาลวันกูแหละเนาะแต่ว่าบ่าวกันยังไ่มีโอกาส ชจำเราก็โทรหาพันเอาพี่น้องเลยนะก็โทรหาติดต่อหากันอยู่เนาะคนก็โอ้ลูกเอ้ยก็มีเงินมีคำก็แหละอยู่ดีมีแห้งเนาะเมื่อนหร่เมื่อไากุมข้บกุมคขัวแล้วอย่างมาเยี่ยมมายามพอก็ได้พอก็อยู่ดีมีแห้งอยู่คนก็บว่าน้องพี่น้องเนาะแต่แน่กัมีโอกาสอยู่ดีมีแห้งเมื่อไหน่เมื่อไงกอเลยพี่น้องเนาะงจังสีภาพี่พ่อนมาเยี่ยมมายามกันเนาะโดยเอาเมื่อนี้กัมามอกของคอนใหนทางขอหักไปหาของมาบุญเนาะที่บายให้ลูกอิทสียที่บายให้ลูกว่ะคันว่าเ่าสมาธิได้ เหตุเพอได้ก <Right. S 1> ็ไ hey. ด้เหตุพ <geen> ม่ก็บพมีให้ธรรมะที่ถือฉินถือธรรมะตั้งมกตั้งใจส้่งสาครอบครัวบ่ให้รักโลภบ่ให้คิดแคบคิดจ้าคิดกว้างกว้างคนถ้บุญไปได้บุญถ้ากีไปดีๆให้ลูกตั้งธรรมะใจกว้างกว้างบ่ให้ใจแคบใจนักได้กินเข่าคนด้วยใจเบาถิ่กคอยหัวใหญ่ อดชมได้กินหวานพานบางได้กินแฉะอดเฉยนังที่ได้ถอนคำทุกจริงอย่างแม่นธรรมะให้ลูกจำไว้โลดพร้อมออกที่ธรรมะเขาก็โตบ่ให้ห่าบ่ให้เกลียบบ่ให้จมบ่ให้พ่องเนื้อได้กับอดยังว่าอะไรอดชมได้กินหวานพานบางแฉะอดทุกอย่างเท่านั้นแหละลูกให้จำสิท่านี้นะฮปทุเพรับพี่พี่แม่ฮาสาธิตกรรมนากาได้ าความบอกซ้อนของคอน้องนี่ได้ะี่อนางเอกไปยาหนึ่งคือว่าเฮาเนาะบุญเดิบุญคุณอ่าของพ่อของแม่แล้วก็คนที่มีบุญคุณของเฮาขอพี่น้องไว้กับฝามพ่อพี่น้องร่วกันเด้อยนะขอบคุณพี่น้องขอพี่น้องกครที่าพี่น้องเน่าจบคลิปเพียงสมีก่อนพี่น้องเว้กับขอบคุณคุณพ่อยพี่น้องเที่สุขสุขคนที่ให้การติดตามบารมีสารวัตรตลอดมาแล้วก็ขอบคุณของบาบุญสารวัตรตลอดมาขอบคุณ เห็ดซีบัสกูสุขคนผู้ใหญ่ใจดีคือทางไกลทางใกล้อยู่ในหลักตลายประเทศเออด้อแงกันติดตามเนาะชุดไทยนี่ไายสุดกับขอขอุปโภคในพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีบัสกูสุขคนตรงนี้ชุขภาพทางกายที่แข็งแรงเ,ออเงนแบบาะพบเจ็บมาเด็กผู้ป่วบวมมีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สมคุ้มงวดปรารถนาทุกประการเด้อนอนรับภายในเงินเมือ่อนอนตื่นกับในเงินแสนเด้อแบงบม่าใน,ในแก้วม่ได้โซโรคหายนะมาใกล้จังไรให้ผ่านในขอบกรองทานเด้อสาธุเจริญเจริญในนาทีการงานเนาะ คลิปนี้ไปก่อนพี <Lamborg hini> ่น้องพบพอกันคลิปหน้าสบายดีปีใหม่นะสวัสดีเด้อะไปบายสบายดีปราลูกแม่เออยสบายดีปราลูกเนื้อนิ้วสบายดีโดยสวัสดีเด้อปราลูกเนาะโดยบัว